สวัสดีค่ะ วันนี้ครูไผ่ใจดีก็มาพูดคุยกับสาวๆอีกนะคะ คลิปที่แล้วนะคะเราได้นำเสนอในเรื่องของสาวเอยจะบอกให้นะคะในประเด็นที่บอกให้รู้ว่า สาวๆเนี่ยจะสามารถถูกหลอกนะคะให้ระวัง ตัวว่าตัวเองอาจจะถูกหลอกนำไปค้ากามหรือว่าทำให้เสียเงินนะคะก็หวังว่า สาวๆเนี่ยคงจะได้ดูคลิปนั้นไปบ้างแล้วนะคะคลิปนั้นก็จะชี้ให้เห็นจากข่าวสารนะคะว่ามันมีอย่างนี้จริง ไม่ได้แปลว่า ใครเขาเอามาพูดโคมลอยนะคะแต่ว่ามันเป็นข่าวมันเกิดขึ้นจริงมีหลักฐานอ้างอิงนะคะซึ่งสำหรับคนซึ่งอาจจะไม่ค่อยได้สนใจข่าวสารนะคะอันนี้ก็เอามาฟังดูก็ได้นะคะมาดูจากคลิปก็ได้ถ้าไม่มีเวลาไปอ่านข่าวหรือไปติดตามข่าวนะคะ ก็ลองดูจากคลิปครั้งที่แล้วนะคะ สำหรับ คลิปนี้เราก็จะคุยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการถูกหลอกลวงของ ผู้หญิงนะคะผู้หญิงไทยโดยกลุ่มคน ต่างประเทศนะชาวต่างประเทศที่เราเรียกว่าสแกมเมอร์ค่ะ นะคะสำหรับคลิปนี้ลองฟังดูนะคะ นะคะเราก็จะได้เห็นไปแล้วนะคะว่าในแง่ของการหลอกลวงผู้หญิงไทยเนี้ยนะคะ ประการที่หนึ่งก็คือมีทั้งคนไทยหลอก นะคะประการที่สองก็คือ คนต่างชาติหลอก นะคะ ไม่ว่าคนไทยหรือคนต่างชาติเนี่ยที่เขาหลอกเราเนี่ยเขามี จุดมุ่งหมายหรือหลอกเราไปทำอะไรบ้างนะคะอันที่หนึ่งก็คือ หลอกไปขายตัว นะคะหลอกไปขายตัวฝรั่งก็เป็นนะคะฝรั่งก็ทำกับผู้หญิงไทยนะคะ อย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นนะคะในสหรัฐอเมริกาก็มีนะคะหลอกผู้หญิงมาขายตัวเป็นคนไทยนะคะในเยอรมนีก็มีเยอะนะคะในช่วงหนึ่งก็จะมีข่าวเยอะมากเลยว่า หนุ่มเยอรมันเนี่ยหลอกผู้หญิงไทยนะคะหลอกให้หลงให้รักแล้วก็ไปอยู่ที่ประเทศเยอรมันแต่จริงๆแล้วก็คือเอาไปขายซ่องนะคะอย่างนี้เป็นต้น นอกจากจะหลอกให้ไปค้าประเวณีแล้วเนี่ย นะคะก็คือพูดว่าจะไปให้ไปทำงานงานดีนะคะ ก็อาจจะหลอกให้ทำไมคะ ให้เสียเงิน นะคะหลอกให้รัก หลอกให้หลง หลอกให้เชื่อ นะคะแล้วก็ให้โอนเงินนะคะซึ่งอันแรก อันสองอันนี้ก็จะอยู่ในลักษณะที่เราเรียกว่าสแกมเมอร์นะคะสแกมเมอร์ก็คือพวกที่หลอกลวง นะคะโดยทั่วไปก็คือหวังประโยชน์ นะคะจาก สาวนะคะที่เขาติดต่อด้วย นะคะ ไม่ว่าจะเป็น หลอกไปเพื่อขายตัวหรือว่าไม่ว่าจะเป็นหลอกไปเพื่อเอาเงินนะคะบางครั้งเนี่ยไม่ได้เจอตัวกันนะคะ อย่างพวกสแกมเมอร์ที่วิวัฒนาการมากตอนนี้เนี่ยเขาก็จับกันนะคะอย่างเป็นพวกไนจีเรียบ้างนะคะพวกอินเดียบ้างพวกแอฟริกาอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะก็คือเป็นแก๊งทำเป็นแก๊งนะคะสแกมเมอร์พวกนี้ก็คือจะ เข้าไปดูตามเว็บไซต์ที่เป็นเว็บหาคู่นะคะ ผู้หญิงซึ่ง โดดเดี่ยวในชีวิตหรือว่าต้องการคู่ชีวิตหรือว่าต้องการปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเองอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น มีความเข้าใจว่าถ้าตัวเองเนี่ยมีแฟน นะคะเป็นคนต่างชาติแล้วชีวิตมันจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นก็เข้าไปอยู่ในวงจรที่ พวกสแกมเมอร์เนี่ยจะเข้ามานะคะจะเข้ามาได้ เพราะฉะนั้นลักษณะของสแกมเมอร์ที่เข้ามาเนี่ยก็คือไปดูตามเว็บไซต์นี่แหละนะคะเว็บไซต์ dating เว็บไซต์หาคู่ทั้งหลายซึ่งมันมีอยู่นะคะเพราะรู้ว่าถ้าไม่ใช่เพราะความเหงาไม่ใช่เพราะความอยากจะปรับเปลี่ยนในชีวิตแล้ว ผู้หญิงโดยทั่วไปก็คงไม่ได้ไปตรงนั้นถูกไหมคะอันนี้ มันก็จับจุดได้ นะคะจับจุดได้ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเวลาที่เขาเข้าไปเนี่ยเขาก็ไปเจอนะคะเขาต้องเข้ามาส่อง นะพวกสแกมเมอร์นี้ก็จะเข้ามาส่องเราว่า หน้าตาเป็นยังไง นะคะดูว่า ลักษณะน่าจะมีเงินไหม ดูว่าลักษณะน่าจะ โอนอ่อนผ่อนตามไหมนะคะ หรือว่า สามารถที่จะทำให้สำเร็จสำลิดผลของเขาเนี่ยได้ไหมนะคะเขาก็ดูในแง่นั้นนะคะ เสร็จแล้วเขาจะทำไมคะ เขาก็จะติดต่อเรามานะติดต่อเรามากรณีสแกมเมอร์ที่ต้องการเงินเรานะคะจะติดต่อเรามาว่า นะคะผมเห็นรูปคุณ <coughs> ในนี้ในนั้น ถูกใจมากเลย นะคะ คุณสวยเราก็ จริงๆแล้วเราก็อาจจะไม่ได้สวยหรอกแต่มันว่าเราสวย นะคะพอมันว่าเราสวยแล้วเราเป็นคนที่โอ้โห ไม่ได้สวยแล้วเราไม่รู้ตัวอย่างนี้นะ เวลาที่เราไม่รู้ตัวเนี่ยแล้วใครดันมาชมเราว่าเราสวยเนี่ย นะคะหรือเราแม้ว่าเราจะบอกไปแล้ว มันอาจจะบอกเราอีกก็ได้นะว่าเราเนี่ยสวยในตามันนะ สวยในความคิดมันนะคะ เพราะฉะนั้น ผู้หญิงก็หลงเชื่อได้นะคะเพราะว่าร้อยวันพันปีกูไม่เคย ถูกชมเลยว่ากูสวยนะคะงานนี้มีคนมาชม และเป็นยังไงคะ มันก็จะ นอกจากจะชมว่าสวยแล้วก็ยัง สร้างฝันนะคะ สร้างฝัน ส่ง ข้อมูลหรือว่าส่งภาพหรือว่าส่งข้อความชิดแชทอะไรกับเราเข้ามาเนี่ยว่า มันจะเป็นจะตายให้ได้เลยนะคะอยากเจอตัวเรามากนะคะแต่ตอนนี้ ไปไม่ได้นะคะตอนนี้ก็ถามว่าไอ้พวกสแกมเมอร์เนี่ยที่มันดังๆอยู่ตอนนี้นะคะ มันมีรูปแบบเป็นยังไง นะสแกมเมอร์ที่มาหลอกเอาเงินก่อนนะคะนะในคลิปนี้เราจะเน้นที่สแกมเมอร์ที่มาหลอกเอาเงิน มันจะเป็นอย่างไรบ้างส่วนใหญ่มันก็จะมาเป็นลักษณะที่ว่า รูปพรรณสันฐานดี นะคะ ไม่ใช่ขี้เหร่ คือโอ้โห ดูรูปร่างหน้าตาแล้วดีดีนะ คะ หน้าที่การงาน perfect perfect ก็คือสมบูรณ์ นะดีนะ คือมันก็คงรู้แหละว่าถ้าส่งภาพไม่ดีหรือว่ากระจอกบอกว่าฉันเป็นกรรมกรเลเบล อยู่เมืองนอกฉันตกระกำลำบากก็คงไม่มีใครเอามัน นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะ บอกกับเหยื่อก็คือมันทำหน้าที่การงานดี นะเป็นอะไรบ้าง หนึ่งเป็นนักบิน นะคะเวลาที่เราจะพูดเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะให้ดูว่ามีคนที่อ้างตัวว่ามันเป็นนักบินนะมีใครบ้างนะคะแล้วมันก็มักจะใช้ภาพเนี้ยซ้ำๆกันนะคะเป็นนักบิน เป็นนักธุรกิจ โอ้โห เงินทองดีไหมนักธุรกิจเนี่ย นะคะมีใครไหมล่ะมันจะบอกเราว่ามันเป็นนักธุรกิจล้มละลายไม่มีหรอก เป็นนักธุรกิจอยู่ประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้นว่าไป เป็นทหาร นี่ มันมีความเชื่อนะเอ๊ะเหมือนเราป่ะเหมือนประเทศเราป่ะที่บอกว่าถ้าเป็นทหารแล้วเป็นไงมันมีอำนาจบาตรใหญ่ จริงป่ะ นะฮะเป็นทหารแล้วมันดีแต่ไม่รู้แหละสแกมเมอร์พวกหนึ่งเนี่ยมันก็เข้ามาโดยที่มันบอกว่ามันเป็นทหาร เนี่ย โชว์รูปทหารโชว์รูปแต่งตัวยูนิฟอร์มก็คือชุดทหาร โชว์รูปว่าไปรบ นะคะ ซึ่งไอ้พวกนี้ มันจะตามมาด้วยอะไรรู้ไหมคะ จะตามมาด้วยการบอกว่า มันไม่รู้อยู่ประเทศอะไรนะฮะแต่มันก็มักจะอ้างว่ามันอยู่อเมริกามันเป็นทหารอเมริกา นะคะของประเทศอเมริกามันอาจจะเป็นทหารของอังกฤษมันอาจจะเป็นทหารของประเทศบ้าบอคอแตกแล้วก็ไม่รู้แหละ แต่มันไปประจำ อยู่ที่อื่น นะ ก็คือไปประจำพยายามจะบอก ดินแดนหรือภูมิภาคซึ่ง เคารพกันอะ ลำบาก นะคะเป็นพวกที่มีความชีวิตลำบาก และที่สำคัญมันจะบอกเราว่า ถ้าสมมุติเราอยากรู้ว่าเฮ้ยมันมีตัวตนจริงไหมไอ้หมอเนี่ย เราก็บอกมันไปว่าเปิดกล้องเราจะวิดีโอคอลกัน นะคะเราจะแชทกันเราจะเห็นหน้ากันเนี่ย เชื่อไหมคะว่าไอ้พวกนี้มันจะทำไม มันไม่อะค่ะ นะคะมันไม่ให้เราดู มันไม่ให้เราเห็นมัน มันก็จะส่งสัญญาณมาหรือยิงมาที่เราเป็นแค่ตัวหนังสือ รูปภาพ นะคะอันนี้ก็คือตอนแรกนะคะหรือพวกที่มันคิดว่ามันชำนาญมันจะทำยังไงรู้ไหมคะ มันก็จะ ไปหา ไอ้คนที่มันเอารูปมาเนี่ยอาจจะบอกนะคะว่า ไอ้ที่มันโชว์รูปเนี่ยแล้วบอกว่ามันคือไอ้นายคนนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ จริงๆแล้วมันคือไอ้เวรที่ไหนก็ไม่รู้แล้วมันก็เอารูปของชาวบ้านที่เขาดูกิ๊บเก๋ ดูท่าทางภูมิฐานดูท่าทางดูดี เพราะว่าใน Facebook เนี่ยมันจะมีคนที่เหมือนเราอะใช่ไหมคะบางทีเราก็เปิดภาพเป็นสาธารณะบ้าง คนก็มาก๊อปปี้ภาพของเราไป หรือ โชว์วิถีชีวิตความเป็นอยู่มีคลิป วิดีโอพูดว่าอะไรมันก็มาดูดเอาไปแล้วมันก็จะมีคนมานะคะคอยสร้าง ภาษาในการสนทนาตามคลิปที่มันลอกเข้ามาเนี่ยตัดต่อนะคะแล้วก็เอามาพูดกับเรานิดๆนะมาพูดเพื่อให้เราหลงเชื่อว่าเฮ้ยสงสัยจริงว่าไอ้หนุ่มหล่อคนนี้ ดูสิเนี่ยเราเซฮัลโหลมันฮัลโหลกับเราทำนองนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เพราะอะไร เพราะมันจับได้ว่าคือสังคมเนี่ย เยอะแยะ อย่างตัวดิฉันเองก็เหมือนกันก็เข้าไปหาดูว่า ไอ้เวรนี่มันจริงหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่เรื่องของดิฉันนะคะไม่มีใครมาสนใจป้าแกอย่างดิฉันนะคะหรือถ้าสนใจอย่างจริงตอนนี้ก็มีนะคะ ก็ เข้ามาขอเป็นเพื่อนแล้วก็อยากจะแชทถามว่ามีWhatsApp ไหมถามว่ามีอะไรไหมเราก็ก็ตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันนะดิฉันก็บอกเขาไปว่าตอนนี้เราก็เป็นเพื่อนกันนะ แต่ว่าเขาก็เหมือนกับว่าอยากจะ ได้ข้อมูลเราเพิ่มขึ้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้สนใจเรื่องนี้ว่าจะคล้อยตามไปเราก็ไม่ต้องนะคะแต่ดิฉันก็เข้าใจนะว่า มีผู้หญิงจำนวนมากซึ่งตัวเองยังไขว่คว้าอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอมีใครเข้ามาเนี่ยความคิดของเราก็เหมือนกับว่าโอ้ตายแล้ว ดูสิเนี่ยไม่นึกไม่ฝัน สมมุติอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยมันก็ได้เราไปส่วนหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ เราคุยกับเขาเนี่ยเขาก็ยังหลอกเราได้สำเร็จอีก สิ่งหนึ่งที่เขาหลอกเรา มากเลยก็คืออันที่หนึ่งถ้าเขาเป็นทหารนะคะเขาอยู่ในประจำการที่ไหนก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะที่ไหนซีเรียคือที่ที่มันเป็นปัญหานะคะเขาจะอ้างอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นความลับทางราชการนี่โอ้มันเหมือนในประเทศของเราบางครั้งที่ว่าพูดอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นของลับ ไม่ใช่ <laughs> ของลับนี่ไม่ถูกมันเป็นความลับนะคะเปิดเผยมากไม่ได้ทำนองนั้นนะมันจะเป็นจะตาย ไอ้นี่ก็เหมือนกัน นะ มันก็เอามาสิคะมาบอกเราว่า มันเปิดเผยตัวมันเองมากไม่ได้ นะเป็นทหารนะ เราก็เป็นไงคะอู้ สงสัยจะจริงนะ ทหารเปิดเผยตัวเองมากไม่ได้เพราะมันเป็นอันตรายนี่เป็นอันตรายมันวางไว้เลยเห็นไหม pattern อันที่หนึ่งกรณีพวกที่เป็นทหารมันจะบอกเลยว่ามันเป็นทหารชาติเจริญ ไม่ใช่ชื่อไอ้คำว่าเจริญนี่ไม่ใช่ชื่อชาติ หมายถึงว่าชาติที่มันดูมีกระตังอ่ะ เช่นอังกฤษฝรั่งเศสสหรัฐอเมริกาบาบอกแตกอะไรพวกนี้นะ และแต่มันประจำการที่อื่น โซนที่มันกำลังมีปัญหาโซนที่มันรบกันเพื่อจะบอกเราว่า มันเปิดเผยตัวมันเองมากไม่ได้นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาเซาซีเราหรือ รู้จักผมแค่นี้พอละนะเพราะว่ามันจะเป็นอันตรายกับผมคุณไม่รักผมเหรอนะคะเนี่ยถ้าผมเปิดเผยตัวเองมากนะ ไม่ได้หรอกอีกอย่างหนึ่งก็คือมันบอกว่ามันเป็นระเบียบของทหารเขา เช่น วิดีโอคอลไม่ได้ ทหารห้าม นะคะ ไม่สามารถที่จะแชทได้มากมายทหารห้ามอีกแล้ว จริงๆแล้วไม่ใช่ จริงๆแล้วไม่ใช่ นะคะ เพราะว่าจริงๆทหารเนี่ยเขาก็จะรู้แหละว่า อะไรที่เขาสามารถเปิดเผยได้อะไรที่เขาไม่สามารถเปิดเผยได้แต่ไอการเปิดเผยหน้าและคุยกับผู้หญิงเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องลับ มันเปิดเผยได้ เพียงแต่เขาไม่คุยเรื่องทหาร เรื่องว่าตอนนี้ยุทธการเป็นยังไงเรื่องว่าตอนนี้หน่วยงานเขาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เขาไม่คุยนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องลับอันนี้เราเข้าใจใช่ไหมแต่ถ้าเขามาบอกเราว่าโอ้โหมันลับมากผมเปิดเผยตัวผมเองไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณดูรูปผมก็แล้วกันผมก็จะหารูปของไอ้ เจ้าดีๆทั้งหลายแหล่มาทำให้คุณเชื่ออย่างนั้นนะคะแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ อันนี้ก็เป็นลักษณะ ของทหาร ถ้าเป็นเรื่องของนักธุรกิจ ก็จะมีเหมือนกัน นักธุรกิจก็เป็นไงคะ โอ้ยไม่มีเวลาค่ะ ชีวิตวุ่นวายต้องปั๊มเงินนะ ผมงานยุ่งมาก นะผมต้องบินไปนู่น ผมต้องบินไปนี่ ผมมี โรงงานอยู่เท่านั้น ผมมีบริษัทอยู่เท่านี้ เยอะแม่งเยอะมาก คือไม่มีเวลา นะเพราะฉะนั้นที่คุณจะบอกว่าขอวิดีโอคอลขอคุยกันเห็นหน้าซึ่งกันและกันฉันจะได้เชื่อถือคุณ no way ไม่มีทางเพราะมันเลี่ยง โดยที่มันบอกว่ามันเป็นนักธุรกิจพันล้านไม่มีเวลาให้คุณหรอก แต่โหมันรักคุณมันสนใจคุณมากไอ้สองประเภทนี้นะ อาจจะมีหมออ่ะมีเป็นคนเป็นหมอเป็นไงหมอเป็นไงงานยุ่ง ใช่ป่ะเราก็รู้อยู่หมอนี่งานยุ่งปั๊มเงินใช่ป่ะหมอต้องเงินดีนะเพราะฉะนั้นไอ้พวกเนี้ยมันส่งอะไรมาถึงคุณคะ มันก็ส่งซิกมาให้คุณว่า คุณกำลัง ได้รับความสนใจจากผู้ชายที่มีฐานะการเงินดีมาก แต่เขายุ่งวุ่นวายอยู่กับหน้าที่การงานชีวิต ในการที่จะตั้งเนื้อตั้งตัว นะคะและในที่สุดเขาก็บอกว่าผมนี่ชื่นชอบคุณมากผม เห็นคุณแล้วผมอยากจะอยู่ใกล้ๆคุณ ผมแบบคิดอยู่ตลอดเวลากินไม่ได้นอนไม่หลับอยากจะมาหาคุณนี่ นะคะ ทั้งที่ความจริงแม่งก็เจอเราแค่ ไม่ถึงอาทิตย์ ความรู้สึกนึกคิดของมันเนี่ยเตลิดเปิดเปิง แต่ที่เตลิดเปิดเปิงเนี่ย มันมียุทธวิธีนะ เตลิดเปิดเปิงของมันก็คือเวอร์เกินความจริงแต่มันใช้ได้ผลเพราะอะไรเพราะมันพูดกับเราพูดกับผู้หญิงไทยหรือฟิลิปปินส์หรือลาวอะไรก็ช่างเถอะมันต้องเยอะๆมันทำไปเยอะมันไม่มาทำกับผู้หญิงไทยอย่างเดียวหรอก แล้วมันได้ผล เราเชื่อมันนะเราไปคิดว่าโอ้โห ครั้งนี้สุดสวาทขาดดิ้นมันจะต้องเป็นเนื้อคู่เราแน่ๆเลย สวรรค์ส่งมาโปรดนะอย่างนี้นะคะ สิ่งที่มันจะทำตามมาก็คือ step แรกเมื่อกี้พูดไปว่า ทำความรู้จักส่งรูปส่งภาพอะไรบ้าบอคอแตกมาให้เราแล้วก็พร่ำพรรณนาว่ามันชื่นชอบชื่นชมอยากมาอยู่กับเรามากมาย โดยมันหลอกเอาภาพของคนอื่นเขานะคะ มาให้เราดู อันนี้คือที่ ทำการสืบกันแล้วนี่นะคะ หลังจากนั้นคืออะไรคะ เริ่มใจดีกับเราค่ะเริ่มใจดีกับเรามากเลย นะเพราะว่าผมเนี่ยไม่สามารถจะมาหาคุณได้ในเวลานี้ ผมพยายามดูตั๋วเครื่องบินอยู่ตลอดเวลาแต่ตอนนี้ยังไงฮะประเทศไทยปิด เลยมาไม่ได้ แต่ผมเนี่ยคิดถึงคุณเหลือหลายแล้วอยากจะให้สิ่งดีๆกับคุณเพราะฉะนั้นผมจะส่งของให้คุณนี่มารูปแบบนี้ นะส่งของมาให้เป็นอะไรโอ้โหมีมาเลยเดี๋ยวขึ้นให้ดู มีมาเลย จะส่งแก้วแหวนเงินทองดีนะแม่งไม่ส่งสากกระเบือยันเรือรบมาให้เรา มันคงจะหลายเงินอยู่นะ ส่งมาแล้วก็มีการปลอมด้วยว่าเนี้ยส่งแบบนี้นะมาแล้วนี่นะส่งมาให้เรา นะส่งมาให้เราแล้วก็บอกว่ารอนะแล้วก็จะมีคนติดต่อมาเพื่อให้คุณเนี่ยไปรับของผมส่งของมาให้คุณแล้วตามใบส่งของนี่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 นะจ๊ะที่รัก และเป็นไงคะ step นี้เป็น step ที่2 step ที่3ก็คือ มันจะมีคนนี่ นะคะติดต่อเรามานะติดต่อเรามาบอกว่ามีคุณไอ้บ้าเนี้ยนะ ชื่ออย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยส่งของมาให้คุณนะเพราะว่าเราให้ที่อยู่มันไปนะเราให้ที่อยู่ให้เบอร์โทรศัพท์บ้าบอคอแตกมันไปเพราะเราเชื่อมันนะ มันก็มีคนติดต่อเรามาโทรศัพท์มาหาเราหรือแชทมาหาเรา in Thai เป็นภาษาไทยนะที่รัก เป็นภาษาไทย นะอันนี้ก็คือเป็นภาษาไทย อีตัวที่เป็นนางนกต่อจะติดต่อเราเข้ามาหรือไอ้นกต่อเราก็ไม่รู้นะ มีทั้งนั้น ติดต่อเราเข้ามาแล้วก็บอกหมายเลขบัญชีเอามาทำไมหมายเลขบัญชีอะนะ มันจะให้เราเนี่ยโอนเงินค่า สินค้าเขาไม่ใช่ค่าสินค้า เรามันบอกเราว่าเขาส่งเงินมาให้เรามันทำท่าเหมือนจะเป็นนี่ นะคะทำตัวเหมือนกับเป็นศุลกากร อะไรทำนองนั้นแต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นศุลกากรเข้าใจนะคะอันนี้ดิฉันไม่ได้ว่าศุลกากรทำเรื่องระยำพวกนี้นะคะดิฉันพูดว่า ไอ้คนที่มันมาติดต่อไอ้ผู้หญิงเนี่ย พวกเราซึ่งหลงเชื่อมันเนี่ยมันทำหน้าที่คล้ายๆเป็นศุลกากรก็คือจะบอกว่าของเนี่ยมาถึงแล้วนะ แต่ว่าเนื่องจากเป็นระเบียบที่คุณจะต้องเสียภาษี ก่อนที่คุณจะเอาของออก นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการของนี้คุณก็จะต้องเสียเงินจำนวนเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นเนี่ยมันก็บอกเรามา ซึ่งในการเสียเงินเนี่ยคุณเชื่อไหมมันมาเป็น step ตอนแรกอาจจะบอกว่าคุณจะต้องสมมุติว่า ของมันประมาณสัก 200,000 บอกเรามาว่าคุณจะต้องเสียเงิน 20,000 คนก็โอ้โหผู้หญิงก็นะตาโตโอ้ตายละ 20,000 เองเหรอจะได้ 200,000 กว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นไงคะ 20,000 ไม่เป็นไรนะหรือบางทีมันก็เรียกต่ำกว่านี้แต่แล้วมันก็ เขียนกลับมาอีกนะคะบอกว่า เนื่องจากว่า เช็คของไม่ดีจริงๆแล้วเนี่ยคุณได้ของมากกว่านี้เช่นมีทองในไอ้บ้าที่ไหนมันจะส่งทองมาและไอ้บ้าที่ไหนที่มันมาเปิดดูของของเราแล้วมันมีทองแล้วมันจะมาให้เราคิดในแง่นี้ นะคะแต่มันมาบอกเราว่ามันมีแก้วแหวนเงินทองและเงินดอลลาร์ จำนวนมาก ซึ่งตามระเบียบแล้วคุณไม่ได้หรอกนะแต่ว่าถ้าคุณจ่ายเงินมาเท่านั้นเท่านี้ เราจะจัดส่งของให้คุณ เป็นไงคะ ผู้หญิงก็ตาโต นะคะอุ้ยตายแล้ว แล้วมันก็ถ่ายรูปมาให้ดูนะ ถ่ายรูปมาให้ดูก็คือรูปซ้ำๆกันนั่นแหละมันจะไปถ่ายมาจากไหนล่ะก็เมื่อกี้ Google แล้วก็เห็นอยู่นะคะก็มีเยอะแยะคุณจะหารูปแบบเนี้ยได้ที่ไหนก็ได้ มันก็ส่งมาให้เราดูว่าของ packing ของคุณเนี่ยนะคือจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราขอโทษด้วยที่เราบอกกับคุณเนี่ยส่งเงินไปแล้วนะความจริงอะที่มันบอก 20,000 หรือว่า 15,000 เนี่ยส่งไปแล้ว แล้วมันก็มาบอกอีกว่า เงินที่คุณเสียภาษีเนี่ย เมื่อคำนวณแล้วยังไม่เท่ากับที่คุณจะต้องเสียจริง ดังนั้นคุณจะต้องจ่ายอีกเท่าไหร่ คุณเชื่อไหม บางคนเนี่ยถูกหลอกว่ามีเงินมีของมาส่งมาให้ เป็นจำนวนเยอะมากเป็นล้าน เพราะฉะนั้นคุณก็เสียไปสิเป็นแสน 10% เองใช่ไหม ตาโตหวัง1 ล้านสมบัติ1 ล้านของกำนัน1 ล้านที่คุณผู้ชายจะส่งมาให้ แล้วคุณก็เลยเสียเงินไป เท่าไหร่แสนอันนี้ก็คืออย่างหนึ่ง หลอกโดยบอกว่าส่งของมาให้ นะคะแล้วก็หลอกให้เราเสียเงินค่าภาษีที่เพื่อที่จะได้รับของนั้นอันนี้ก็เป็นหลอกหนึ่งอย่าง หลอกประการที่สอง นี่นะคะเมื่อกี้คือหลอกเสียเงินนะหลอกเสียเงินเพราะว่าส่งของมาให้ หลอกประการที่สองก็คือเมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหมเป็นทหาร เป็นนักธุรกิจ อยู่ๆแม่งส่งอะไรมา ที่รัก ผมกำลังประสบปัญหา คุณก็รู้ว่าผมเนี่ยเป็นทหารหรือคุณก็รู้ว่าผมเนี่ยเป็นนักธุรกิจ ตอนนี้โจรมันจับผมหรือว่าทหารก็คือผมถูกจับเป็นเฉลยผมมีความจำเป็นจะต้อง มันต้องการเงินจากผมคุณช่วยผมได้ไหมนี่ นะคะ คือเวลาที่เรามีความรักเนี่ย นะคะผู้หญิงเราเนี่ยหรือผู้ชายก็ไม่รู้ช่างหัวมันก็คือทำนองนี้ น้ำต้มผักก็ว่าหวานนะคะ อะไรมันมาบัง ก็ไม่รู้หรอกนะคะตาที่ บอดไปเรื่อยๆก็ไม่คิดนะคะ มีความรู้สึกโอ๊ย ฉันต้องช่วยเขาให้ได้ นะดูแล้วโอ้โหเขาน่าสงสารมากนะคะเขาก็บอกนะฮะยืนยันว่าคุณก็รู้ว่าผมมีธุรกิจอย่างนั้นอย่างนี้ผมจะใช้หนี้คืนให้คุณเมื่อผมกลับไปที่ประเทศของผมได้และผมก็ยินดีที่จะเอาเงินมาคืนคุณ นะฮะ มันก็สร้างเรื่องโม้แบบนี้ นะฮะเพื่อให้ผู้หญิงเราเนี่ยส่งเงินไป ให้เขา นะคะส่งไปเข้าบัญชีนี้นี้นี้แล้วคุณเชื่อไหม ว่าอีส่งไปเข้าบัญชีเนี้ย ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันเป็นบัญชีไทย นะมันเป็นบัญชีไทยบัญชีนอกก็มีเหมือนกันนะ คือโอนเงินไปต่างประเทศก็มี แต่ว่าไอ้ที่เป็นประเภทบัญชีไทย และไอ้พวก บ้าสแกมทั้งหลายนี่มันก็อยู่ในเมืองไทย นะคะมันก็ไป ไม่รู้ไปหลอกหรือไปสมรู้ร่วมคิดกันกับคนไทย ไปเปิดบัญชีไว้นะคะ ไปเปิดบัญชีไว้โดยที่บอกเมื่อกี้ไงคะว่าอ้างว่าทำงานเกี่ยวกับการรับส่งของแล้วก็ได้ตรวจสอบแล้วว่าของคุณจะต้องเสียค่าธรรมเนียมค่าภาษีเท่านั้นเท่านี้เพราะฉะนั้นคุณโอนเงินไปที่ บัญชีนี้ คนไทยชื่อคนไทย เพราะฉะนั้นก็โอนกันไป นะคะหรือว่าถ้าจะโอนไปต่างประเทศเพราะว่าถูกหลอกว่าเนี่ยถูกจับ มันจะฆ่าผมถ้าผมไม่มีเงินมาให้มันขอเถิดคุณช่วยผมเถิดเพราะว่าคุณก็รู้นะฮะว่าผมเป็นคนยังไงแล้วคุณก็รู้ว่าผมรักคุณขนาดไหน นะถ้าผมสูญเสียคุณไปหรือผมตายเนี่ยผมคงจะเสียใจไปตลอดชีวิตเอาว่าไป ผู้หญิงก็ยอมโอนเงินไปให้นะคะแล้วก็มีข่าวออกมาว่าถูกหลอก เพราะว่าอะไรโอนเงินไปไม่ว่าจะเงินเพื่อที่จะไปเอาของหรือเงินเพื่อที่จะไปช่วยเขา ในที่สุดมัน หายไป มันมาลายหายไปและในที่สุดมันก็บล็อก คนนั้นผู้หญิงคนนั้นนะคะก็คือติดต่อไม่ได้ติดตามไม่ได้หายหัวไปเพื่อที่จะไปหลอกคนอื่นนะซึ่งความจริงแล้วเนี่ยในเวลาเดียวกันน่ะมันหลอกเยอะแหละ นะมันก็จะดูซิว่าใครว่าจะเชื่อกูนะคะใครจะเป็นเหยื่อ รายแรกรายต่อไปอะไรทำนองนั้นเสียเงินค่าอันนั้นอันนี้สักนิดสักหน่อยแล้วก็เป็นไงคะ แล้วก็หลอกเอาเงินเราไป นะหรือว่ากรณีที่ว่าอยู่ในอันตรายแล้วก็ขอให้เราช่วยด้วยความรักเราก็ช่วยเขาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอยากเตือนผู้หญิงเรานะคะว่า คุณต้องฉลาด คุณต้องคิดได้ และคุณต้องสนใจ ศึกษาหาอ่านอย่าหลงเป็นเหยื่อของคนพวกนี้อันนี้เป็นสแกมเมอร์ค่ะ นะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ติดตามและ Subscribe ช่อง Chob Share ของป้านะคะแล้วเราก็จะมีเรื่องผู้หญิงนะคะควรรู้ผู้หญิงต้องรู้เนี่ยนะคะมาคุยกันอีกในโอกาสหน้าขอบคุณนะคะ รักษาสุขภาพค่ะ